Foot on the pedal, the engine roars, chasing horizons beyond the doors. Windows down, the breeze in my hair. Freedom's calling, it's everywhere. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind. Yellow lines, they blur and fade. Every turn, a new path made. The sun dips low, the sky turns red. The road ahead is where we're led. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind.
เรื่องใส่ยาก ติดคอชุดเรื่องใส่ยาก
เอ้ย โอ้โห นี่อะไรเนี่ยตัดภาพมา หันมาดิ
ต่อยังหนัก
ไม่เห็นได้ยินเสียงแคะเลย
ก็เราไม่หยุดอ่ะ ไม่เห็นบอกอะไรเลย
แล้วเราจะผูกไงก็แทนที่เอาเชือกไว้ข้างหน้านะ
ระวังลื่นนะ
ใส่ยากชิบหาย โอ้โหไอ้ที่ร้านส้มตำที่หว่าที่เรากิน
เออคนน้อยแล้วนะเมื่อกี้คนเยอะอยู่เลย
ใช่เขาจะปิดแล้ว ที่เปิดประเด็นไว้
มา
เปิดโซดาเนี่ยโอ้โห
ลุยกันเลยดีกว่าเรา
อ่ะเติมแก้ว
กระติกน้ำแข็งมา โอ้นั่งนี้ป่ะ
เอาอุปกรณ์ชาบูมานี่มา
นี่นั่งมองวิวเลย
อืม
อย่าคิดสั้นนะ
โหนี่เรื่องจริงเนี่ย
โอ้เหมือนเทวดายืนอยู่บนเมฆอ่ะ ชุดขาวอ่ะ ที่ไหนวะร้านอะไรวะแนนซี่อะไรวะตรงไหนอ่ะ
อุ้ยโคตรสวยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวลงไอ้นี่เลยเหินฟ้า
เหินฟ้า หมอยไม่ใช่
สวย อ๋ออันนั้นคนเดียว เราได้คู่
สองคน
สองคน
ของเราในห้องไอ้นี่
แล้วห้องนั้นเท่าไหร่
เอ้ยนุ้ยอันนี้มันเท่า
ไม่รู้
กูว่าน่าจะมี4,900
ไหร่นะ
หืม
คืนเท่าไหร่นะ
ไม่ถึง
6,800
เฮ้ยนี่จะถ่ายเข้าไปในนี้สวยป่ะ
ฮะ
เนี่ย
ใช่แต่ลองมืดหน่อยเปิดไฟสวยหน่อย
ไม่เดี๋ยวหนูจะเอากล้องไปตั้งตรงนั้นค่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอาบได้ด้วยไหม
อาบได้
อาบได้จริง
อาบได้จริง
อันนั้นใช้ขี้ไว้อ่ะ
นก
เฮ้ยเราชุดหน้าเราชุดว่ายน้ำมาไหม
ต้องใช้ด้วยเหรอ
ใช้ดิ
ไม่ใช้ก็ได้มั้ง โอ้ยเนี่ยมุมเนี้ยโชกุนเข้าใจปะเนี่ย แม่งดีมากอ่ะ
ใช่
วนอยู่อย่างเงี้ยเนาะเธอเนาะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อะไร
จุ๊ก ช้าช้า ช้าช้า
ให้หนักกว่าเดิมอีก
ฮิว ทำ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 
สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าเลยเนาะจ้าสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าจ้า
คิดอะไรขอให้ได้สมปรารถนา อยากได้อะไรไปซื้อเอาเอง
ใช่
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผม
เย้
น้องๆเพื่อนครับขอบคุณครับ
เออ อ้าวลืมกดเพย์ว่ะ
งั้นก็รีใหม่ไปเดินเข้าไปห้องใหม่
เอาไว้เอาใหม่ดีกว่า